เอานี้
ไหนอ่ะหยิบมาหนึ่งห่อเอาโปเต้ก็ได้โอเคไปขอบคุณพี่เขาด้วย ขอบคุณค่ะ ใหญ่ทั้งนั้นเลยตัวใหญ่งั้นเลยปลาคาร์ฟตัวใหญ่งั้นเลยเขาไม่กัดมือหรอกนะเนี่ยจับได้อุ้ย นี่ไงขนม เอาไหมคะนี่ขนม เอาเปล่า ตอนนี้น้องแพมมี่ก็อยู่ที่โลตัสนะเขาจะมาซื้อขนมปังไปให้ปลา เลือกเอาไหนเอาไหน ขนมหนึ่งห่อเอาไหน
เอานี้
ไหนอ่ะ เอาอันต่ำๆดิ หยิบเอา หยิบมาหนึ่งห่อเอาโปเต้ก็ได้โอเคไป เดินนำหน้าไปได้แล้วแพมมี่ขนมหนึ่งห่อไม่หยิบขนมปังแล้วแพมมี่นู่น สมมติขอพี่เขาขอขนมปังอันนึงไป แพมมี่ไปหยิบขนมปังเร็ว <laughs> มาเต้นอีก <laughs> มาเต้นให้พี่เขาดูอีกฟาร์มเฮาส์นึง ไปสินะเดินไปหาพี่เขาไป ไปเร็ว นู่นขนมปังอยู่นู่นไปที่เร็ว เร็วเอา แพมมี่หยิบเร็วขนมปังหนึ่งอัน <laughs> เลือกนานมากเลย เอาหนึ่งอันหนึ่งเอานี้เอาฟาร์มเฮาส์ โอ้ขอบคุณพี่เขาด้วย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้น้องแพมมี่ก็มาถึงมหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแล้วนะทุกคนนี่น้องแพมมี่ที่ไปซื้อขนมปังมาจากโลตัสอุ้ยยกขนมปังให้ดูด้วยนี่ปลานี่ไงปลาคาร์ฟอ่ะที่แพมมี่เอาขนมปังมาให้นี่ไงเห็นไหม
เดี๋ยวดิกำลังจะเอาขึ้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงปลา
ไม่เป็นไร
<laughs> เปียกแล้วเหรอ <laughs> ปลาแกล้งเหรอ เฮ้ยปลามันตีน้ำใส่แพมมี่ด้วยนี่ แพมมี่อะโยนโยนโยน นี่ปลาเยอะแยะเลย นี่ไงนี่ไงปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟสีสวยทั้งนั้นเลยดูดิ นี่ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอ้าว อุ้ย <laughs> ปลาคาร์ฟตีน้ำใส่พ่อพดแล้วแพมมี่ นี่ไง อยู่ใกล้ไม่ได้เลยตีน้ำใส่โดนโทรศัพท์แล้ว เฮ้ย
ให้ใกล้ๆ
นี่แพมมี่เขาชอบมากเลยนะเนี่ยเขาไม่อาหารปลาเนี่ย
เนี่ยปลาคาร์ฟที่หนูชอบ
นี่ ดูดิใส่ชุดนักเรียนมาให้ด้วย จ้าบมากเลยแพมมี่ นี่ทุกคน พ่อพจน์จะบอกให้นะเนี่ยที่แพมมี่มาให้อาหารปลาตรงเนี้ยมันจะเป็นบ่อนะเนี่ย นี่เขาเรียกว่า โดมบริหารของมหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะ นู่นตรงนู้นนะครับที่เป็นแหลมๆเหมือนดอกบัวนะจะเป็นน้ำพุนะแต่วันนี้เขาไม่ได้เปิด แพมมี่เขาชอบมากเลยมันดูที่เนี่ยมันจะมีน้ำพุด้วย อะไรแพมมี่ เฮ้ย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 แพมมี่จะกินขนมปังแพมมี่จะแย่งขนมปังปลากินนี่ไงปลาคาร์ฟนะดูใกล้ๆเลยดูดูดูอ่ะแพมมี่โยนโยน แพมมี่โยนหน่อยลูกฮึบเฮ้ยนู่นนู่นเนี่ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่งั้นเลยนะเนี่ยน้องๆเนี่ย ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยใครไม่เคยมาก็มาให้ได้นะเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่งั้นเลยเนี่ย
สวยปะแฟมี่สวยปะ แม่
นี่นะขนมปังทุกคนพ่อพจน์จะเอาให้ปลาคาร์ฟนะแบบใกล้ๆดูสิ มายังมายัง มาแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยตัวใหญ่งั้นเลยปลาคาร์ฟตัวใหญ่งั้นเลยเขาไม่กัดมือหรอกนะเนี่ยจับได้ปลาคาร์ฟเขาไม่กัดมือนะไม่ต้องกลัวนะ อ่ะแพมมี่ให้อีกให้อีกนี่ สนุกเขาเลยละแพมมี่อ่ะให้อาหารปลาคาร์ฟเนี่ย ไปที่ไหนถ้ามีปลาคาร์ฟนะจะให้อาหารตลอดเลยแพมมี่เนี่ย ชอบไหมแพมมี่ ชอบไหมคะ
ฉีกก่อนดิเอา
นี่ ไหนดูแก้มหน่อยดิแก้มก็แดงอากาศร้อนด้วย
ฉีกด้วยฉีกด้วย
ช่วงนี้อากาศมันร้อนมากคนแพมมี่ก็จะแก้มแดงตลอดเลย นู่นนู่นปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟมาแล้วแพมมี่ โยนโยนโยนเนี่ย ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ปลาคาร์ฟอย่างเดียวนะมันมีปลาสายพันธุ์อื่นอีกด้วยนะ มีพวกปลาตะเพียนปลาสวายปลานิลก็มีนะแพมมี่กินดิแพมมี่กินขนมปังได้ไหม
ได้
เอ้ยแพมมี่แย่งขนมปังปลากิน อ่ะกินดิกินดิ นี่อันนี้ก็มีน้องเขาก็มาให้อาหารปลาคาร์ฟเหมือนแพมมี่เลยนะ
บินเครื่องบิน
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไหน อ๋อธงชาติแพมมี่เขาชี้ธงชาติอยู่นู่นนะ อยู่นู่นนะทุกคน นี่ มีนกด้วย นี่นกเขานกเขานกเขานี่นกเขามากินขนมปัง กินกินกินไหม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 กินแล้วกินแล้วนี่นกเขาชวานะเนี่ยน้องๆ นี่เขาเรียกนกเขาชวานะเขาไม่กลัวด้วยอ่ะเนี่ยถ่ายแบบใกล้ๆเลยอ่ะเขายังไม่กลัวเลยไม่หนีด้วย เฮ้ยขนมปังจะหมดแล้วทุกคน ขนมปังจะหมดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้ไปเดินเล่นรอบสระแล้ว อ่ะแพมมี่รีบให้อ่ะเหลือแผ่นสุดท้ายแล้ว ฮึบโยน โยนเลย เดี๋ยวจะได้ไปเดินเล่นกัน